เอาแล้วครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ครูอยู่ช่อง RavagerCH Channel วันวันนี้ครูอยู่กับเกม Genshin Impact นะครับ โอเคฮะวันนี้เราจะมาเล่นในเรื่องของตัว Raiden กันนะครับอืมอ่ะในเรื่องประจำตัวของคุณไรเดนเปิดมาใครได้ตำนานปลดแม่งสดๆตอนนี้แหละปลดมาเรียบร้อยโอเคเราปลดมาละกุญแจเดี๋ยวค่อยรับซับดินแดนสันโดษของโชกุนการผจญภัยได้สิ้นสุดลงแล้วคุณกับไพมอนวางแผนว่าจะกลับไปดูที่ Statue of the Omnipresent God อีกครั้ง โอเคนำทาง ไปฟับโอเคมาแล้ว อ้าวโทมะทำอะไรนั่นน่ะ
もし雷の件について
ถ้าสำนักเทเลียวไม่ช่วยจัดการพายุ
テイオ奉行の力を借りることができなければ、
พายุฟ้าคะนองแล้วก็
非常に危険な状況に陥る可能性もある。
ผลที่ตามมาอาจจะเป็นหายนะก็ได้นะ
これは何も
ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ยอมออกหน้าแต่ว่าในตอนนี้พวกเราทำไม่ได้จริงๆ
我々の本心じゃ。ただ今、人手が本当に足りないんだ。
หวังว่าคุณจะจัดการได้นะ
理解してくれ。
そうですよ。
ใช่แล้วล่ะดังนั้นเลยต้องปรึกษาหารือกันเพื่อช่วยหาเพื่อช่วยกันหาทางออกไงล่ะ
だからこそ話し合いが必要なんです。
おーい、
เฮ้ยโทมะเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
あったのか？
君たちか。
พวกเธอนี่เองพวกเรากำลังพูดถึงสิ่งที่พวกเธอสร้างผลกระทบให้อินาซึมะอยู่นะบังเอิญจังเลยนะ
ちょうど君たちが稲妻に残した影響について話していた。
いや、
สวัสดีต้องขอบคุณพวกคุณอีกครั้งที่เอาจดหมายของคุณหนูฮิฮิรากิเหรอมาส่งให้ฉันนะ
以前は柊さんの手紙を送り届けてくれてありがとう。
お二方のご友人でしたか。
คือเพื่อนของท่านทั้งสองงั้นเหรอ
僕は九条家の次男である
ฉันคือคนรับใช้
鎌地様の付き人です。
ของคุณชายทั้งสอง
一平って呼んでください。
คุณชายคนที่สองเรียกฉันว่าอิปเปก็ได้นะอืมดูเหมือนว่าพวกคุณจะมีปัญหาอะไรอยู่นะ
まあ、
อืม
これまでの三奉行の仕事は、
งานที่สามสำนักมหานาถ
将軍様のために情報を集め、
ทำก่อนหน้านี้คือการรวบรวมข้อมูลให้ท่านโชกุน
指示された任務を執行することだ。
และปฏิบัติงานที่เธอได้รับมอบหมาย
だけど近頃、
แต่เมื่อเร็วๆนี้ท่านโชกุนประกาศว่าจะเก็บตัวพักฟื้น
将軍様は静養を告げられ、誰にも会わないようにしている。
และจะไม่ออกมาเจอใครเลยหรือจะบอกว่าไม่มีใครตัดสินใจให้พวกเรา
もう俺たちの代わりに物事の判断をしてくれる人がいないってわけさ。将軍様に心の整理をする時間が必要なのは
แล้วล่ะ พวกเราเข้าใจว่าท่านโชกุนจะต้องการสตบ
もちろん理解している。
สงบสติอารมณ์แต่สถานการณ์อีกด้านหนึ่งในช่วงเวลาเดียวกัน
だけど、時期を同じくして稲妻外海で雷が荒れ狂い始めたのも事実なんだ。
พายุฝนฟ้าคะนองที่ทะเลนอกอินาซึมะ เริ่มก่อปัญหาขึ้นมาแล้วล่ะฉันได้ยินมาว่าเป็นเจตจำนงของท่านโชกุนที่จะปิดประเทศ
その通り。
ใช่แล้วล่ะ
長きにわたり
ในช่วงเวลาอันยาวนาน
雷の規模や形態に変化が起きたことは一度もなかった。
ขนาด และรูปร่างของพายุฝนฟ้าคะนองไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเข้าใกล้อินาซึมะเข้ามาเรื่อยๆแล้วล่ะ
けど現在、それらが稲妻の島々に近づきつつあるみたいなんだ。
え
เอ๊ะ
それって
หรือว่าเจตจำนงของเธอ
評判に今
ในตอนนี้คือการทำลายอินาซึมะ
稲妻を滅ぼそうとしている意志があるってことか。
เธอต้องการ แก้แค้นพวกเรางั้นเหรอ
それともオイラたちに
เธอกลัวท่านโชกุนมากขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ใช่แหละสิ เพราะถ้าสมมติมันมีปัญหาอะไรขึ้นมา เราก็ไปขอคุณมิโกะให้ช่วยยังไงล่ะ ไม่ใช่สักหน่อย ก็แค่แพ้คามือ ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลยสักนิด
こ、怖いもん。おいらは
แต่ก็ยังกังวลว่าเธอจะโมโหนะ อืม ก็แค่คิดก็คิดกังวล ก็แค่กังวลนิดหน่อยนะ เท่านั้นเอง
<laughs>
วางใจได้เลยที่พวกเรากังวลคือท่านโชกุนน่ะ
そこは安心してくれ。俺たちが心配しているのは
เพราะพวกเราไม่เคยเห็นว่าจิตจำนงของเธอจะสั่นไหวมาก่อน
将軍様なんだ。今まであのお方の
それに、リーユエの神が近頃去ったことを思うと、
นึกถึงเทพของหลีเย่เพิ่งจากไป เราก็ไม่คิดว่านี่จะเป็นสัญญา
どうもいい兆しには思えない。
สัญญาที่ดีเท่าไหร่นะ
雷が荒れ狂うのは、
ตอนนี้หลายคนเชื่อว่าความเป็นปกติของฝนฟ้าคะนอง
将軍様の体に何か起きたからだと考える人も多い。
ก็จะปัญหากับร่างกายของท่านโชกุนที่ไม่ออกมาพบใครเลย
誰にも会わないのは、悪い影響を拡大させないためだと。
บางทีอาจจะต้องเป็นอาจจะเป็นเพราะกังวลว่าผลกระทบจะขยายตัว ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเหตุผลให้กังวลแหละนะ
だから
ก่อนที่ข่าวลือจะแพร่กระจาย
変な噂が広がる前に
ฉันได้รับมอบหมายให้
お嬢に頼まれて天領奉行が対策を練っていたところなんだ。
จากคุณหนูให้หารือเกี่ยวกับมาตรการรับมือกับสำนักเทเรียว
もし混乱が起きた時に対処できるようにね。
เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนขึ้นนะ
しかし、
แต่ว่า
そうは言っても天領奉行の内部は今、
ตอนนี้ภายในสำนักเทเรียวนั้นสั่นคลอนอย่างมาก
非常に不安定な状況なんだ。
เพราะตระกูลคุโจสูญเสียอำนาจในการควบคุมตระกูลอื่นไปจนหมดสิ้นแล้ว
他の幹部も九条家の制御が効かなくなっ
นี่มันเรื่องอะไรกันเหรอ
九条家がファデュイと結託し、
เนื่องจากตระกูลคุโจกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของฟาตุย
稲妻を破滅に追い込んでしまう。
และเกือบจะทำลายอินาซึมะ
今は将軍様の裁きを待っている最中だ。
ตอนนี้กำลังรอการตัดสิน คดีจากท่านโชกุนอยู่นะ
ただ将軍様からの命が下されていないだけで、
ใครๆก็รู้ว่าสำนักเทเรียวกำลังจะเปลี่ยนคนดูแลแล้ว
天領奉行の人間が交代することは
เพียงแต่
みんなが分かりきったこと。
ยังไม่มีคำสั่งขอท่านโชกุนลงมาแค่นั้นเอง มันได้เป็นของไม่ใช่เหรอ มันเป็นคำสั่งขออะ มันได้เป็นคำสั่งของท่านโชกุนไม่ใช่เหรอวะ
簡単に言えば、
จะพูดง่ายๆก็คือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองไม่มีใครฟังตระกูลนั้นแล้วแต่ยังแต่งงานยังยังต้องทำต่อแหละนะ
配下はもう命令を聞いてくれないのに、仕事は同じようにやらなきゃいけないってことだね。
高行様の体がまだお元気であれば
ถ้าสุขภาพร่างกายของคุโจทา
何か方法もあったのではと思いますが、
คะยุกิ ยังแข็งแรงอยู่อาจจะพอมีวิธี
今は。
แต่ตอนนี้
あの時、
ต้องขอโทษ
真相を見抜けず、
ที่ฉันไร้ความสามารถที่ไม่สามารถตรวจหาความจริงล่วงหน้าและไม่ได้ห้ามท่านพ่อไว้
父を止めることもできなかった。父の代わりに当主の仕事をやってる今も、
ในตอนนี้มาทำงานร่วม
内乱を鎮めることができていない。
ทำงานหัวหน้าตระกูลแทนท่านพ่อ แต่ก็ยังไม่สามารถแล้วก็
僕の力不足のせいだ。
ความขัดแย้งภายในได้
そんなことおっしゃらずに、高様、
อย่าพูดแบบนั้นเลยคุณชายที่สอง
元気を出してください。
คุณชายต้องฮึดสู้อย่าง
少なくとも
น้อยก็จนกว่าจะคุณชายจะคุณชายใหญ่จะกลับมา
彼らが戻ってくるまで耐えなければいけません。
ตอนนี้ตระกูลคุโจทนต่อการเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วล่ะ
今の九条家にはもう派閥の変化。
ああ、
อืม
それもそうだな。
จะว่าไปก็ใช่นะตอนนี้พี่ใหญ่ก็มีปัญหาให้คิดเยอะอยู่แล้ว
兄さんも今切羽詰まってる状態だ。
จะสร้างปัญหาให้พี่เขาเพิ่มไม่ได้
迷惑はかけられない。それじゃあトーマ、
ถ้าอย่างนั้นโทมะเรื่องที่คุยไว้เมื่อกี้เอาไว้คุยวันทีหลังนะ
先ほどのことはまた後日話そう。
ตอนนี้ฉันต้องไปเจอทา
僕は今から高塚家の当主、
คัตสึกะซา
高塚進に会いに行ってくる。
ทาคาสึกาสะ
今この状況を統括できる人物は
ซูซูมุ
彼くらいだろ
หัวหน้าตระกูลทาคาสึกาสะโอ้ยอ่านอย่างยากเลย ก่อนตอนนี้เขาเป็นคนเดียวที่สามารถควบคุมสถานการณ์โดยรวมได้
ああ、わかった。
อืม ไปเถอะ
今後のためにも
จากการเรื่องสำนักเทเรียวให้ได้เร็ว
早く天領五条内部のことを解決したいんだね。
ได้เร็วต่างก็เป็นเรื่องดีสำหรับพวกเรา
では僕もお供します、小町様。
ถ้างั้นฉันจะไปคุยไปด้วยคุณชายที่สอง
う。いや、
ไม่ต้องหรอกฉันไปคนเดียวก็พอแล้วล่ะ
僕一人でいい。
え、そうですか？
ถ้าอย่างนั้นคุณชายที่สองเดินทางปลอดภัยนะ
ではお気をつけて、
แล้วรีบกลับมาละ
いってらっしゃいませ。
ใช่แล้วเขาบอกว่าผมจะพาคุณได้เล่นไปเดทยังไงล่ะ
でも
อ้าวยังไม่จบเหรอในที่จริงแล้วมันก็ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพายุฝนฟ้าคะนองหรือสำนักเทเรียว
雷のことといえば
ต่างก็เป็นเพราะท่านโชกุนตัดสินใจหยุดพักกระทันหันอย่างนั้นเหรอ
全部将軍が急にことが原因。このまま話を進めても
ถ้าแบบนี้เป็นต่อไปเรื่อยๆ คุณทุกคนจะต้องตื่นกลัวแน่เลย
ビクビクするだけで解決しないと思うぞ。
อืม แล้วถ้าเชิญให้เธอออกมาล่ะ
え、
เอ๊ะพวกคุณทำเรื่องแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
そんなことできるんですか？
ก็ดูซะก่อนว่านี่ใคร นี่คือวีรบุรุษผู้กู้ชาติเลยนะเว้ย
わからない。
ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะลองดู
でも試してみる価値はあると思うぞ。
ส่วนใหญ่ส่วนเรื่องที่เธอจะออกมาหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเธอแล้วล่ะ
くれるかは将軍の気分次第だけど。
ยังไงก็ออกมาอยู่แล้วอะนะ เพราะว่าคุณ Ei เนี่ยเอาแต่หมกตัวเป็นจุเป็นอะไรเป็นนิดอยู่แต่ในมิติ อย่างน้อยเขาก็ต้องอยากออกมาเพื่อเจอโลกใหม่ๆบ้างแหละนะ
なんとか糸口が見つかったみたいだね。
ดูเหมือนเธอจะมีวิธีการดีๆนะ ถ้างั้นเราต้องรบกวนเธอด้วยแหละ
君たちにお願いしてもいいかな。みんな
ทุกคนต่างก็เป็นห่วงท่าน
将軍様のことを心配しているんだ。
Shogun มากถ้าได้พบกับเธอแล้วก็ข่าวลือพวกนี้
もしあのお方に会えれば、
ก็จะหายไปเอง
いらぬ噂も自然と消え去ることだ。
ฉันจะลองดูก็แล้วกัน
ありがとう。また君に借りができたね。
ขอบคุณมากเลยลูมิน ฉันต้องติดค้างเธออีกแล้วล่ะ
こんな状況で将軍に会えるかもしれない人って
ในช่วงที่เก็บตัวคนที่ จะเจอกับท่าน Shogun ได้ก็น่าจะมีแค่เธอคนนั้นแหละ
ないよな。
สาระสินะ ฮอมิโกะไม่น่าว่าง อ่ะ
じゃあ早速
ทางนั้นไปหาไปที่ศาลเจ้าแกนารุคามิเอ้า
行こ
เสือกเป็นยาเอะเฉย ไม่ใช่สาระเหรอ สาระมันก็เป็นคนคอยดูแลตลอดไม่ใช่เหรอ อืม เรียบร้อย quest เริ่มเลยครับ โทมะคุยได้คุย
カマジ殿も
ที่จริงคุณชายที่สอง
あんなに自分を責める必要はないのに。
ของนายไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองขนาดนั้น
このことは
เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็จัดการได้ยาก
誰にとっても厄介な問題なんだ。
僕もそう思います。
ฉันเองก็คิดเหมือนกันเหมือนกัน
そこまで重圧を感じる必要はないと思います。でも、
ว่าเขาไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นเลย ตระกูลคุโจหมดหนทางแล้วล่ะ
九条家はもう仕方ないんです。
เออ เอฟเปต่อ
カマジ殿も。
โอเค เหมือนเดิม โอเคบทเหมือนเดิม
僕もそう、でも。
ข้ามข้ามข้าม แกรนนารุคามิ วับส์ มาว้ามาแล้ว เออ ตรงไหนเอ่ย นั่นไหนใช่ไหมเอ่ย ไหนนะ อ่ะ นู่นนู่นนู่น สวัสดีครับ
よもや休憩時に
ไม่คิดเลยว่าจะมีแขกพิเศษมาหาที่ศาลเจ้าในตอนนี้
神社の鬼神を迎えるとはな。
ที่กำลังพักผ่อนแบบนี้ด้วย
わらわに会いに来てくれたのか？
เธอมาเยี่ยมฉันงั้นเหรอ อืม แน่นอนสิ พูดเลื่อนไหลไปเรื่อย
口は達者じゃが、
สายตาของเธอหลอกฉันไม่ได้หรอกนะ
目は嘘をつくのは苦手なよう。
ที่มาหาฉันคงมีเรื่องอะไรให้ช่วยแน่ๆ
何か用事があってわらわを訪まあじゃが、
แต่ว่าคำตอบน่ะต้องรอให้ฉันอารมณ์ดีๆก่อนนะ
その返答は少なくとも、わらわ言ってみるがいい。
แล้วแต่มึงเลย ว่ามาเถอะ
何を聞きたいんじゃ？
มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ
最近
ได้ยินมาว่าท่าน Shogun เก็บตัวพักฟื้นหลังจากนั้นพายุฝนฟ้าคะนองทะเลนอกอินาซึมะก็เลยเกิดความไม่สงบขึ้นมา
将軍が静養をとってるって聞いたんだ。稲妻外海の噂によると
ตามข่าวลือเขาว่ากันว่ามันเกี่ยวข้องกับเจตจำนงของท่าน Shogun ดังนั้นทุกคนเลยคาดเดา
雷は将軍の意志と関係があるから、みんな将軍の具合が
กันไปต่างๆนานาว่าในตอนนี้สถานะของท่าน
って思ってるみたいだぞ。
Shogun ไม่ค่อยดีงั้นเหรอ เรื่องของสำนักเทนเรียวก็ยังรอให้เธอไปตัดสินอยู่
はあ、
เออ
ま、
ช่างเถอะ ในเมื่อเป็นพวกเธอ
汝らになら隠す必要はないじゃろう。
ฉันเองก็จะไปปิดบังแล้วกันนะ
将軍様はあの戦いの後、
หลังจากสงครามครั้งนั้นท่าน Shogun ก็มีปมในใจที่ยากจะแก้ไข
心がこじれて人が変わってしまったの。
และแสดงและอารมณ์ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปอย่างมาก
え
เอ๋ อารมณ์ของเธอเปลี่ยนไปเหรอ
将軍様の力は日々衰えておる。
พลังท่าน Shogun นั้นลดลงอยู่ในทุกวัน ในวันนั้นเธอเองก็ต้องลงมือหนักลงมือหนักเกินไป
汝もあの時強く打ちすぎたせいじゃな。あやつにとって敗北は
ความพ่ายแพ้ในตอนนั้นส่งผลกระทบให้เธอเป็นอย่างหนักหนาสาหัสเลยล่ะ
何よりも重み打ち撃。それにこの前わらわが会いに行った時、
บวกกับตอนที่เธอตอนที่ฉันไปหาเธอ
うっかり三色団子と娯楽小説を忘れてしまったな。
ฉันก็เผลอลืมเอา ทริคอลเลอร์ดังโกะกับหนังสือนิยายไปด้วยอีก ฮะ เอาเอาเอาไปทำไมอ่ะ มึงจะเอาไปเอาเอาขนมดังโงะสามสีไปฟาดหน้า Shogun เอาหนังสือเอาสารหนังสือไปเคกบาลหรือไง
ああ、
เพื่อนเก่าของฉันน่ะ
わらわの旧友。
ไม่มีเวลากินขนมอร่อยๆไปพร้อมกับอ่านหนังสือนิยายเขาจะโมโหงอนตุ๊บป่องโวยวายร้องไห้ฮือๆ
甘味を食べながら娯楽小説を読むことができず、心が乱れて泣きわめいてしまうとは。
น่าสงสารมากเลยล่ะ ฮะ
しくしく、かわいそうに。
ขนาดนั้นเชียว
そんなことで泣きわめく神がいるか。
จะมีเทพแบบไหน โมโห ร้องไห้โวโววายโวยวายกับเรื่องพวกนี้มั่งนะ เออ ไม่แน่อาจจะมีก็ได้นะ โทษฉันนึกไม่ได้นะ
仕方ないじゃろ。
เพราะสำหรับฉันแล้วสิ่งที่เธอเรียกว่าความกังวลก็เหมือนกับคำโกหกของฉันนี่แหละ
わらわからすれば、汝らの心配は、わらわの嘘と同じように無意味なもの。あれは永遠を求めるEi。
ล้วนแต่มีเรื่องไร้สาระ เรื่องนั่นก็คือเอ ที่แสวงหาความเป็นนิรันดร์สำหรับเธอ
凡人の命などあやつからすれば処理に過ぎん。
ชีวิตของมนุษย์ปุถุชนเกิด
凡人に安否を心配されてどうしろというのじゃ。
และดับในชั่วพริบตา เหตุใดจึงต้องให้มนุษย์ปุถุชนกังวลเรื่องความปลอดภัยของเธอด้วยกันล่ะ
ってことは
ก็ใช่นะ แล้วเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม
詳しい状況はわらわも知らぬ。
เรื่องรายละเอียดฉันก็ไม่รู้หรอกนะ เธอบอกแล้วว่าต้องการจะเก็บตัวอยู่เงียบๆฉันก็ไม่ได้มีเรื่องสำคัญอะไร
静養したいと言っておったし、わらわもこれといった用もなかったゆえ、
ไม่เห็นจำเป็นต้องเข้าไปยุ่มย่ามเลยเลยนี่
自分から面倒に巻き込まれに行く必要も、じゃが、
ก็ถูก ส่วนเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองนั่นฉันเองก็ได้ยินมาบ้างแล้วล่ะแต่จะบอกว่าเป็นเพราะเจตจำนงของท่านของเธอเปลี่ยนไป
雷の件はわらわも耳にしておる。あやつの意志に変化が起きたという点については、いささかありえないことでもないじゃろうな。
ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เอ่อ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ควรจะไปหาเธอแล้วล่ะ
静養中に会えるのは
คนที่จะไปเจอเธอได้ตอนนี้ที่พักผ่อนแบบนี้ทั่วทั้งอินาซึมะก็คงมีแค่ฉันแล้วล่ะ
稲妻でもわらわだけじゃ。
เอาแล้วล่ะซาร่า ซาร่า
じゃが、
แต่ว่าทำไมฉันต้องช่วยพวกเธอด้วยล่ะ
なぜわらわが汝らの手助けをせねばならぬのじゃ。
คนที่เห็นกองเงินกองทองจนชินตา
浮世のすべてをとっくに飽きたわらわの心を
และไม่สนใจเรื่องของทางโลกอย่างฉัน จะมีสิ่งไหนกันที่ทำให้ฉันตกใจ
一体何で動かそう
ที่ทำให้ฉันใจเต้นได้อีก แน่ เดี๋ยวกูจับยัดชนกำแพงแม่ง เออ นี่ก็เพื่อเอนะ ฉันละชอบคำตอบของเธอจังเลย
その答え、これは通行証じゃ。
นี่คือใบอนุญาตผ่านทางเอาไปให้
門番の奥詰め衆に見せれば中に通してもらえるじゃろう。
โอคุซุเมะ ชู ที่เฝ้าประตูแล้วเขาจะให้แล้วเขาจะยอมให้เธอเข้าไป
ありがとう。
ขอบคุณมากเลยนะคุณมิโกะ
さっきの質問は冗談じゃったが、
ถึงคำถามเมื่อกี้ฉันจะแค่ล้อพวกเธอเล่นแต่ในตอนเมื่อเธอตอบรับแล้วก็อย่าเอาแต่พูดทำให้ทำให้ได้ตามนั้นด้วยล่ะ
あのように答えたからにはしっかりとやってもらうぞ。そうじゃ、
อ่าใช่ใบอนุญาตผ่านทางน่ะเอามาคืนให้ฉันด้วยนะ
通行証も後でわらわに返すんじゃぞ。
ไม่ อยากได้เหรอไปขอใหม่เอาสิ อ่ะยายคุยได้
あやつはいつも一人だ。
เธออยู่คนเดียวตลอดไป
見に行くのも悪くないじゃろう。
ไปหาเธอบ้างก็ดีนะ
永遠を揺るがすことのできる汝
คนที่สั่นคลอนความเป็นนิรันดร์ได้ เธอก็คือความเป็นไปได้
あやつの可能性でもあるな。
ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง พูดอย่างกับกูเป็นทุกอย่างของมันดังนั้น อ่ะ คุยละอ่ะ ของอ่ะใบอนุญาตผ่านทาง ใบอนุญาตผ่านทางที่ได้มาจากยาเอะมิโกะ คุณสามารถใช้มันเพื่อเข้าออกเทนชูคาคุ เพื่อไปพบท่านโชกุนได้โดยไม่มีข้อจำกัด ว่ากันว่าใบอนุญาตนี้ทำขึ้นมาเพื่อใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่ยาเอะมิโกะไม่มีโอกาสได้ใช้มันเลย ไปวาร์ปกลับไปที่เทนชูคาคุโดยการวาร์ปไปที่ดันซิกโนล่า เฮ้ย วาร์ปง่ายๆก็ดี อ้าว
将軍様は現在静養中です。
ท่านโชกุนเก็บตัวฟื้นฟูร่างกายไม่พบผู้ใด
誰も会うことはできません。
ทั้งสิ้น
オイラたち
พวกเรามีใบอนุญาตผ่านทางของท่านมิโกะนะ
今回もらった通行証。
ご冗談を。
ปุรสาระนะ
今まで宮司さんが他の方に通行証を渡したことはありません。
ท่านกุจิยาเอะไม่ไม่เคยมอบใบอนุญาตผ่านทางให้ผู้อื่น
それがたとえ
ถึงแม้พวกเธอจะเป็นนักทางที่มีชื่อเสียงก็เถอะ
あなたたちのように名高い旅人であろうとも。
ก่อนมึงจะตัดสิน มึงอ่านก่อนว่าของจริงหรือของปลอม
将軍様はそんな八重宮司様を信頼しているからこそ、
เป็นเพราะท่านโชกุนเชื่อมั่นในตัว ในตัวท่านกุเจยาเอะ
この通行証に考慮。
จึงอนุญาตให้ใบรับรองผ่านทางใบนี้มีผลบังคับใช้ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเรื่องจริงกันเหรอดิ
これは本物。
วายวายก็ดูสิมันของจริงนะ อืมอืมเอ่อ งั้นก็ไปลองถามท่านยาเอะมิโกะดูสิ ฉันเข้าใจแล้วล่ะตามเจตนารมณ์ของท่านโชกุนฉันไม่ควรมาขวางทางไว้
わかりました。将軍様の命に従い、あなた方を止め、失礼しました。
ขอประทานด้วย เชิญเข้าไปข้างในเถอะโปรดระวังให้มาก
どうぞ中へ。しかし、
เมื่อเข้าไปทานพบไปพบท่านโชกุนที่กำลังพักฟื้น
静養中の将軍様に対して、くれぐれも失礼のないよう
และอย่าได้ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม
お気をつけください。
อ๋อ นี่มันที่เรามาสู้นี่ว่า
なんかうろうろ歩いてるぞ。
อะไรวะนั่น
落ち着かない様子だな。
ดูดิมันเดินไปเดินมา กูเดินตามด้วย ชี้เดินอย่างไวอ่ะ
あなたたち、
พวกเจ้าบุกเข้ามาได้ยังไงกัน
どうやって
เข้าก็เข้ามาทางประตู กูไม่ได้บุกเข้ามา
無断でこの地に入る者は
ผู้บุกรุกเข้ามาสมควรถูกสมควรต้องถูกสังหาร
直ちに排除します。
待て、
เดี๋ยวก่อนสิ พวกเราเองทำไมทำเหมือนพวกเราเป็นศัตรูอย่างนั้นล่ะ
なんでまた敵がいるかのような感じに。もう仲直りしただろう。
พวกเราน่าจะคุยได้ได้ ด้วยดีได้แล้วนะ
に入ったのも
แล้วพวกเราก็เข้ามาด้วยวิธีที่ถูกต้องด้วยนะ
いけません。
ขอปฏิเสธ
武力行為。
การใช้กำลังเป็นเรื่องที่ต้องห้าม
禁則事項でした。
ฮะ เมื่อกี้ยังท้าต่ออยู่เลยคราวนี้มาขอปฏิเสธการใช้กำลังเป็นเรื่องต้องห้าม เป็นไรอ่ะ มึง มึง มึงหลอนอะไรอ่ะ
とにかくお帰り。
อีกอย่างกลับไปเถอะ อย่าคิดจะมาขัดขวางเวลาฟื้นฟูร่างกายของข้าเลย
私の静養を邪魔しないで。
เออ เธอเป็นอะไรไปอ่ะ
知る必要はあります。
เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้
これが私の静養時の状態。
ที่นี่คือสถานสถานการณ์การพักฟื้นของข้า
う
เออ ลูมิน
い、なんかちょっと変
เธอไม่รู้สึกว่ามันแปลกๆเหรอ
じゃないか？
หุ่นเชิดเองก็ต้องพักฟื้นเหรอ
この身に休息は必要ありません。
ร้านนี้ไม่จำเป็นต้องพักแต่ข้าเป็นผู้ช่วยของท่านที่อยู่ข้างในนั้น
しかし、私はあくまでも
ในเมื่อเธอต้องการพักข้าก็ต้องทำต้องทำตามความประสงค์ของนาง
内なる者の協力者。静養が彼女の
ってことは、
เข้าใจละ
静養は中でEi が解消してるんだな。
เรื่องการพักฟื้นที่แท้ก็เป็นเรื่องของเอที่อยู่ข้างในนี่เอง แล้วทำไมเอไม่ออกมาพักข้างนอก
でもなんでだろう。
แต่ว่าเป็นเพราะอะไรกันล่ะ การกระทำภาย
たとえ将軍が外で活動してても、
ภายนอกของโชกุน ก็ไม่ได้ไปรบกวนกับดินแดนแห่งใจที่บริสุทธิ์นี่นะ
一心浄土には影響しない。あんなに大きな庭園もあるんだし、
เธอมีพื้นที่มากมายในนั้น ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการพักฟื้นอยู่แล้วนี่นะ
静養ぴったりな環境じゃないか。
彼女の願いです。
ข้าเพียงแต่ทำตามความประสงค์ของนาง
それ以外言うことはありません。
นอกเหนือจากนั้นข้าก็ไม่อาจพูดได้ ทุกคนอยากจะพบเธอสักครั้งนะ
今の私が外へ行っても
ไม่อาจทำได้ข้าแต่ตอนนี้ต่อให้ออกไปข้างนอกก็ไม่อาจจะทำอะไร
何も言えることはありません。
ไม่อาจจะทำอะไรได้
事務を処理しないのは
ข้าไม่อาจไม่ออกไปจัดการเรื่องราวต่างๆได้
それをすることができないから。
ก็เพราะว่าข้าไม่อาจทำเรื่องอะไรได้
ん？
หืม นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ
どういうことだ？
หืม อันนี้ปวกกระบาลอีกรอบละ
すべて禁則事項。
ก็เป็นเพราะว่าข้อห้ามเหมือนกันล่ะ เฮ้ย
もう私に話しかけないでください。
อย่าให้ข้าต้องพูดอะไรอีกเลย
うい、
ทำไงดี ลูมีนดูเหมือนจะคุยต่อไม่ได้แล้วล่ะ
どうしよう。全く会話が進まない。
เออ เธอป่วยงั้นเหรอ
あなたたちでしたか。
อ่า เป็นพวกเธอนี่เองไม่เจออะไรนานเลยนะ
お久しぶり。将軍は今、
ตอนนี้ท่านโชกุนไม่ค่อยสะดวกนะเข้ามาคุยข้างใน
都合が悪いので、
เข้ามาคุยข้างในฉันดี
私に会いたかったら
ดีกว่านะ
直接。
อ้าว วาร์ป อ้าว วาร์ป auto เฉย ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกซะก็หมดเรื่อง คุยกับ A ที่อยู่ไกลออกไป A กับ A คุยกัน สรุปมันชื่ออะไรบ้างอะ
急にオイラたちを中に引き入れるなよ。
ไรเดนเอ บาอัล ตกใจหมดเลย อย่าอยู่
びっくりしたぞ。
อย่าอยู่ๆก็ลากตัวพวกเราเข้ามาแบบนี้สิ
あら、
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วเหรอ
何を慌てているのです
มีอะไรที่น่าให้ให้น่าตกใจกัน
そ外の消防は
โชกุนที่อยู่ข้างนอกฟังพังเสียหาย
壊れちゃったのか？
หรือเปล่า
修理しないとダメなんじゃないか？
เธอหาเวลาซ่อมมาหน่อยไหม เออ แต่มันก็แตกต่างนะ เสียงไรเดนมันจะดูแบบดุดันนิดนึงอะแต่ขณะที่ Ei มันจะดูแบบ ดูอ่อนๆหน่อยอะ พูดไม่ถูกเหมือนกันวะเอาว่าเสียงมันแตกต่างแล้วกัน
その心配は必要ありません。
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกฉันทำให้เป็นอย่างนั้นแหละ
あれは私の
ฟังก์ชันหลายๆอย่างของโชกุนถูกฉันสั่งห้ามใช้งานเป็นชั่วคราวนะ
将軍のほとんどの機能を私、今の将軍は
ตอนนี้โชกุนไม่สามารถออกไปจากการเลือกอะไรได้
事務も処理できず、
และไม่สามารถให้ฉันปรากฏ
私として振る舞うこともできません。
ต่อหน้าทุกคนได้ ดังนั้นทางออกที่ง่ายที่สุดก็คือการประกาศว่าฉันกำลังพักผ่อนนะ
ですので、いっそのこと静養を皆に告げたのです。
ถึงว่าล่ะโชกุนถึงห้ามเอาเอาแต่พูดว่าถูกห้าม
言ったはずです。
ฉันเคยบอกไปแล้วไง
稲妻の永遠について、
ว่าต้องคิดเรื่องความเป็นนิรันดร์ของอินาซึมะน่ะ
もう一度
การคิดเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลานะ
よく考える必要があると。
จะกี่ปีฮะ
それには
มึงจะคิดกี่ปี
時間が必要になります。そして
แต่โชกุนยังคง
私の考えを終わるまでの
ใช้กฎเดิมๆอยู่ ก่อนที่ฉันจะตัดสินใจเรื่องนี้ได้
元となる規則にのっとって動く将軍が
จะให้โชกุนทำผิด อีกต่อไปไม่ได้
間違いを
โชกุนมีปุ่มเปิดปิดอะไรพวกนี้งั้นไหม
将軍にスイッチみたいなものはないのか？
ありません。
ไม่มีหรอก ในตอนที่สร้างไม่ได้
想像した時は
คิดว่าน่าจะต้องเก็บตัวนะ
停止することを考慮していませんでしたので、それに
ในและในทางตรงกันข้าม
当時の私は
ฉันคิดว่า
未来の私が
จะคิด
将軍の運行規則を変える可能性があると考えた上に、
ไว้แล้วว่าจะต้องแก้ไขเหตุการณ์ปฏิบัติงานของโชกุนในอนาคต
そのようなことは
ซึ่งนั่นอาจจะไม่เป็นผลดีกับความเป็นนิรันดร์นะ
永遠にふさわしくないと思ったのです。
เธอนี่เข้มงวดกับตัวเองจังเลยนะ
そのため、
ดังนั้นโชกุนจึงมีกลไกป้องกันที่แข็งแกร่งเพื่อปกเพื่อป้องกันการดัดแปลงนอกจากนั้น
予期せぬ事態に対する保険として、将軍は規則修正に対して
ยังป้องกันสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันอีกด้วย
非常に簡朴な防御。私にとって
สำหรับฉันแล้วการปิดใช้งานฟังก์ชันบางอย่าง
人形の規則を直接変えるよりも、
ชั่วคราวก่อนที่ฉันจะนึกถึงรูปแบบ
永遠の形についての考えが終わるまで、
ความเป็นนิรันดร์ได้ น่าจะเป็นผลดีมากกว่า
いくつかの機能を
การแก้ไขกฎของหุ่นเชิดโดยตรงแล้วนะ
一時的に停止する方が効率的なんです。
そういうことか。
ฉันพอจะเข้าใจแล้วล่ะ ที่พายุฝนฟ้าคะนอง
じゃあ、稲妻外界の雷が荒れ狂ってるのは、
ที่ทะเลด้านนอกของอินาซึมะ ปั่นป่วนขึ้นมาก็น่าจะเป็นเพราะฟังก์ชัน
将軍の機能がいくつか停止したからなんだ。
บางส่วนของโชกุนถูกปิดสินะ
雷が荒れ狂う？
พายุฝนฟ้าคะนองเกิดความปั่นป่วนงั้นเหรอ
それは初耳ですね。
ฉันเคยเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแหละ นี่ไง มึงเอาแต่เก็บตัวเป็นฮิโคโมริอยู่ข้างในนี่ไงล่ะ มึงออกไปเจอโลกข้างนอกบ้าง
え、
เอ๊ะ คือเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องแบบนี้
知らなかったのか？
เรื่องแบบ
実は。
เรื่องมันเป็นแบบ เป็นแบบนี้นะ
なるほど。
อืม พายุฝนฟ้าคะนองที่พวกเธอพูดถึงเป็นแบบนี้นี่เอง
外界の雷がそのようなこと。
厄介な状況なのか？
คงไม่ใช่สถานการณ์ที่แก้ไขยากหรอกใช่ไหม
操作の手違いで
น่าจะเป็นความผิดพลาดบางเรื่องบางอย่างนะ
そういうこともあるんです。
เรื่องแบบนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไว้วันหลังฉันจะปรับแต่งโชกุนนิดหน่อย
後で私が将軍を調整すれば
ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ
問題ありません。
อืม เป็นเหตุบังเอิญสินะ
そんな目で見ないでください。
อย่ามองฉันไปแบบนั้นสิ เมื่อก่อนฉันไม่เคยปรับแต่งอะไรแบบนี้มาก่อนนะ
こういった操作は今までにやったことがないんです。
โครงสร้างของโชกุนนั้นซับซ้อนมาก และพอปรับเปลี่ยนก็อาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
将軍の構造は複雑なもので、調整をするだけでも問題が出てくるものなんです。
เหมือนกับตอนเขียนโค้ดใช่ไหมที่เวลาแก้บั๊กแล้วก็จะมีบั๊กอีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา
これは言い訳ではありませんよ。
อีกอย่างฉันก็ไม่ได้แก้ตัวนะแต่ความจริงมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ええ、事実を言っているだけ。
ไม่เป็นไร ไม่ต้องใส่ใจหรอกนะแก้ไขได้ก็ดีแล้วล่ะ
大丈夫。気にするな。
แล้วเธอคิดเรื่องความเป็นนิรันดร์ถึงไหนแล้วล่ะ
それでいいんだ。
いえ、
ก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละ ถึงจะมองเห็นทิศทางที่ก้าวที่จะก้าวต่อไป
進むべき方向は見つけたのですが、
แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องติดขัดอยู่นะ
未だに矛盾が存在しています。しかし、
แต่ก็รีบด่วนสรุปไม่ได้หรอกถ้าไม่ไตร่ตรองให้ดีมัวแต่รีบสรุปผล
それほど急ぐ必要はありません。慎重さを欠いて
ก็จะเอาแต่ทำเรื่องบางอย่างผิดพลาดไปก็ได้นะ
結論をせいてしまっては本末転倒ですので。
เออ เอาไปเปลี่ยนบรรยากาศกับฉันหน่อยไหม
え？
หืมอ่ะ <laughs> ชอบเสียงเอ๊ะมากเลย
みんな将軍の元気な姿を見れば、
ถ้าทุกคนเห็นว่าท่านโชกุนแข็งแรงดีข่าวลือและการคาดเดาต่างๆน่าจะ
外で噂されてる憶測とかもなくなると思うぞ。
หายไปเองแหละนะ
それに
อีกอย่างถ้าเธอได้เปลี่ยนสถานการณ์
場所を変えて気分転換すれば、
เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
新しい考えが思いつくかもしれない。
บางทีอาจจะได้เจอไอเดียมาใหม่ก็ได้นะ
私に
จะให้ฉันออกไปจากดินแดนหัวใจที่จะแห่งใจที่บริสุทธิ์งั้นเหรอ
この一心浄土を離れろ。
เธอไม่ได้ออกไปข้างนอกนานแล้วสินะ
私にとって必要なことではありません。
มันไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น สำหรับฉันน่ะ
しかし、
แต่ในเมื่อเธอชวนได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศก็ไม่เลวเหมือนกันนะ
あなたの誘いであれば、わかりました。
งั้นฉันจะออกไปเดินเล่นกับพวกเธอเถอะ
外に行ってみましょう。
เอาร่าง Ei นะ ไม่เอาร่างโชกุนหุ่นเชิดมาเดินนะ
気分転換に行くのですから、
ในเมื่อออกไปเปลี่ยนบรรยากาศงั้นพวกเราก็เรียกฉันว่า
私のことは
Ei
Ei と呼んでくれて構いませんよ。
แล้วกันนะ ฉันไม่ชอบเลือก ไม่ชอบเรียก
堅苦しい呼び方はあまり好きではないの。
ไม่ชอบชื่อเรียกที่เข้มงวดเกินไปนะ
え？
เออแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้คือจิตสำนึกของเอ๋นี่นะ
でも、たちの目の前にいるのは
จิตสำนึกของ
Ei の意識だろ？
จิตสำนึกออกจากที่นี่ได้ด้วยงั้นเหรอ
意識はここからは
もちろん方法はあります。
เรื่องนั้นฉันคิดวิธีไว้แล้วแล้วนะ
自分で自分を監禁するような真似はしません。
ฉันคงไม่ต้องไม่ขังตัวเองไว้ในนี้หรอกนะ
ああ、
โอ้ ถ้างั้นก็ฉัน
心配はいらないな。
ฉันก็สบายใจแล้วล่ะ
これからは
ต่อไปพวกเราจะได้ไกด์จะเป็นไกด์ให้พวกเธอเอง
オイラたちがお前の
ガイド？
ไกด์คืออะไรกัน
何ですか、それは。
เนี่ย เก็บตัวนานนี่ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
今の稲妻で
ก็เป็นคนแนะนำอินาซึมะในทุกวัน ในทุกวันนี้ให้เธอรู้จัก
オイラたちが
บอกเธอว่ามีอะไรน่ากิน มีใครบ้างที่สนใจอะไรพวกนั้น เอาล่ะ ออกเดินทางกันเถอะ
空気に。気分転換とは言いましたが、ど
วาร์ป คอมอันนี้มันต้องวาร์ป
まずは城内で一番賑やかなところに行こう。
ก่อนอื่นนะฮะ เราคลิปมันได้ยี่สิบสามนาทีแล้ว เราก็ตัดจบแม่งเลยสิตอนนี้ อยากดูต่ออีกงั้นเหรอ งั้นคุณก็ต้องรอแหละนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ